เดี๋ยวหยุดก่อน หยุดก่อน อุ๊ย อุ๊ย ทำไม เออ ทำไมมาสภาพนี้ น้องบินหลง เออ Dollar Dollar อ่ะ นั่งคอยก่อน นั่งคอย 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 เออ นั่งคอย ให้บอกตัวอะไรอ่ะ มีตัวอะไรอ่ะ ปิดประตูไว้ <laughs> อ่ะ นั่งคอยก่อน นั่งคอย นั่งคอย เออ นั่งคอยก่อน ละ Dollar นั่งลง นั่งลง ดูนะ ไปแล้ว มาแล้ว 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 นู่น โผล่นู่นแล้ว เออ นั่งคอยก่อนลูก